เออ
I love this channel, man. Let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่กองถ่ายนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสตูดิโอนะคะที่ถ่ายรายการ Show Me The Money รอบชิงชนะเลิศค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยจัสมินนะคะได้ขออนุญาตเขาเข้าไปถ่าย เราก็เขาก็อนุญาตนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปใกล้ชิดนะคะกับโปรดิวเซอร์นะ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันรอบชิงในรายการ Show Me The Money สอง นี้ด้วยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ชื่อเต้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีมอะไรนะ
ทีม ซี ทู ครับ
ทีม ซี ทู
ทีมผมเลซี่ล็อกซี่แล้วก็เป็น บี ซี ครับ
มีไอดอลเราอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็วันนี้นี่คือแบบตื่นเต้นไหมอะเราทำการบ้านมาเยอะไหม
ทำการบ้านมาเยอะมากซ้อมหนักมากครับใช่ครับ
ซ้อม กดดันปะ
รอบสุดท้ายแล้วมันรอบสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วฮะมันก็
ใส่สุดเนาะ
ใช่มันใส่สุดอ่ะก็กดดันไหมก็กดดันแหละใช่เพราะว่ามันรอบสุดท้ายแล้วเราก็ต้องใส่ให้เต็มที่กว่าที่เคยเคยเป็น
เออ แล้วแบบถ้าช่วงเวลาที่เรากดดันเยอะๆ หรือเวลาเราเครียดเงี้ย เรามีวิธีแบบ relax ตัวเองยังไงปะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เราเนี่ย เราเนี่ยอะไร เราเนี่ยอะไร <laughs> มานี่มานี่มา
<laughs> น่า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 
อันนี้คือแบบน้องเขาดูตัวเล็กมากเลยน้องสวัสดีค่ะ อันนี้
ผม เค เอ ครับ
โอเคครับ
เคเอ
เค เคเอตอนกี่ขวบ
ตอนมาละเจ็ด
ตอนนั้นเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ เฮ้ย เราเจ็ดขวบจริงเหรอ เจ็ดขวบตอนนั้นเราทำอะไรอ่ะทุกคน
ผมอายุสิบห้า
เออเออเออ
อ้าว เฮ้ย เราหลอกพี่เหรอ
ใช่
คือแบบน่ากลัวกว่าผีก็คนนี้ล่ะทุกคน
สวยก็นางฟ้าก็คนนี้แหละครับ
โอ๊ย
นี่สไป
ตายแล้วตายแล้วตื่นเต้นมากวันนี้
ไม่ได้ครับรักสไปชอบสไปเชียร์ พี พี
อ้าว
เฮ้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะเล่นมุกฮาต้องหน่อยแบ้บ
โอ ไม่ฮาเลย
อ่ะอ่ะขอขอใหม่ขอใหม่ขอมุกใหม่
เอาไปเลย
เล่นไม่ออกแล้วอ่ะ
เอา อุตส่าห์รอ อุตส่าห์รอ
อันนี้พี่มาจากช่องไหนอ่ะ
ช่อง Channel Jasminniiiz ค่ะ
เคยดูอยู่ตอนเคยดูอยู่เมื่อวานเนี่ย
ดูอยู่เมื่อวาน
จริงผมเลื่อนเจอที่พี่ไปทำคลิปแกล้งอะไรอ่ะ
แกล้งพี่เค้ก
ใช่
อืม แล้วเรารู้จักใครระหว่างพี่กับพี่เค้ก
ดูจริงว่ะ
ฮะ
แล้วเรารู้จักใคร
จากพี่
ดีใจทุกคน <laughs> อันนี้จะอยากถามหน่อยว่าสองคนเนี้ยเล่นเกมปะ เราสองคนอะ
เกมเล่น
ผมผมดูหนังแต่ทูไอดีอ่ะ
ดูแต่หนัง
หลอกเล่นหลอกเล่นผมเล่นผมเล่นผมเล่น
ไม่ได้เล่นเกม เล่นเกมอะไรคะ
เล่นคุกกี้รัน
อ่าแล้วเราเล่นเกมอะไรปะ
ผมเล่น พี เอส โฟร์ ครับหลายเกมอยู่เลย
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
ต่อเชียร์นะครับ
อย่าอย่าไปเชียร์เลยครับเนี่ยเชียร์ผมมาแถบแถบ
เน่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 ได้ผม
กล้องหายกล้องหายอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่พี่พี่ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ถ่ายแล้วค่ะ
คือแบบหล่อปะ
แล้วเหรอ
ตื่นเต้นมาก วันนี้คือแบบว่า คิดว่าลูกทีมตัวเองเนี่ยจะชนะไหมเออ
มันไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะฮะ
ไม่ต้องพูดเยอะชนะแน่
ต้องใส่ let's go
ถามถามมันว่าปลาว่ายน้ำเป็นไหมอ่ะ
เออ
ชนะมันอยู่กับพวกเราอยู่แล้ว
นั่นน่ะ
อ่าใช่ป่ะ
เพราะว่าผมก็แบบนะเพราะว่าสไปก็เต็มที่นะวันนี้ผมก็รู้ว่าสไปแบบมีของอยู่แล้วก็
เต็มที่ คือคือน้องมีของน้องเป็น shining shining ออกมาแล้วเต็มที่แล้ว
น้องดูเป็นดาว
ใช่
แล้วหนูดูเป็นอะไร
ก็
ดูเป็น <laughs> ดูเป็นไงบ้างตอนนี้โอเคไหม
คือมันหล่อมากพี่คือหนูอ่ะพูดจริงนะหนูอะชอบชุดสีเจ็บๆเนี่ยชอบ
ไอ้ผมว่าไม่ไม่ เชื่อนะ
นี่กันเพียว
มากชอบเสื้อนี่เหมือนกัน
ชงมันเองเนี่ยรายการเราเราเราชอบชงมันเอง
ชมใช่รายการชมมันเองฝน
เอางี้
แล้ว
เช้า
ดีกว่าคุณแรปดีกว่าสักสี่บาร์
สวัสดีฉันชื่อจัสมินวันนี้ฉันมากินข้าวฟรีที่กองถ่ายอ้า
อ่า นี่แหละพีดีพีดีอยู่นี่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ครับผม
ครับชื่อจ่ายครับ เซเว่นเอส ครับ
ครับผมสวัสดีครับลิงครับลิงออฟคิงครับผม
แน่แล้ววันนี้คือบอกว่าเตรียมตัวมาพร้อมขนาดไหนคะ
พร้อมไหมมาที่เรามาเชียร์พี่ปืนครับ
ใช่ครับมาเชียร์ครับ
มาเชียร์
พร้อมมาก
พร้อมมาก
แบบเรามี prop เชียร์อะไรอย่างงี้ไหมแบบแท่งไฟหรือว่าพู่หรือว่าอะไรอย่างงี้ไหม
เดี๋ยวต้องรอต้อง
แก้ว
เดี๋ยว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 อยากถามว่าคือปกติแล้วอ่ะพวกพี่อ่ะเล่นเกมกันปะคะ
เล่นเกมเราเล่นนะเราเล่น
เป็นเป็นเกมแบบไหนอ่ะ
เราเล่น Call of Duty Mobile
อืม
ครับผม
เล่น Freefire มั้งปะพี่
Free Fire ไม่ได้เล่นเลยครับ
อ๋อชอบแบบสมจริง
ใช่อะไรประมาณนั้น
อ่าแล้วของพี่ล่ะคะ
เล่น เล่น เอ็น บี เอ ทู เค ครับ
เนาะเป็นแนวกีฬา
กีฬา
เอ็น บี เอ อ๋อบาสใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่หนูว่าถ้าหนูไปเล่นกับพี่นี่พี่น่าแบกหนูมากกว่าดิ
เอ้ยไม่ใช่หรอกโอ้โห
ดูจากหน้าตาแล้วดูเก่งอ่ะ
หมายถึงแบกหมายถึงแบก
คือหน้าตาเราดูอ่อนมาก
แบกแบกทีมมาแบก
ทีมอะครับ
ใช่แบบ
แบกเขาอะแบกเขา
โอเคค่ะจะไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะเอ้ยเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เบนต่อกันนะพี่เบนค่ะ
ครับผมครับครับครับ
สวัสดีครับผมโอ้ยสีผมเท่มากเลยเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ สีผมพี่ก็เท่เหมือนกันคือเรามาแบบธีมคล้ายๆกันใช่
โอ้ยไม่ อ๋อคล้ายๆกันคล้ายๆกันว่าไงครับวันนี้เป็นไงมาไง
เป็นไงมาไงวันนี้หนูต้องถามพี่สิว่าวันนี้เป็นไงบ้างใช่
<laughs> ลืมเลยแย่งหมดเฉยเลยก็ดีครับก็ดีเหนื่อยมากเลยวันนี้รอบชิงชนะเลิศแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เข้ารอบชิงตอนแรกเลยเลยก็เครียดๆเพราะว่า
อืม
ก็เขาเรียกว่าแบบ ผ่านเส้นทางอันยากลำบากนะอยู่ทีม ซี ทู พอไปรอบชิงก็ก็เนี่ยครับก็มีความเครียดก็พอพอมันมาถึงจุดนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้แบบเราก็ทุกทีมที่เข้ารอบชิงคงรู้สึกเหมือนกันที่ว่าอยากให้ทีมหนึ่งชนะอะไรแบบนี้เนอะไหมใช่คงอ่ยากอยู่จุดนั้นเหมือนกันในตอนเนี้ย
อ่าใช สู้ๆค่ะเพราะว่าพวกเราเป็นกำลังใจให้แต่ว่าอันนี้จะอยากสอบถามนิดนึงว่าถ้าสมมติเวลาพี่กดดันหรือว่าเครียดอย่างเงี้ย
ใช่
มักจะทำอะไรแบบให้ตัวเองผ่อนคลายให้ตัวเองรีแลกซ์เนี่ย
ส่วนมากผมก็ชอบเออเล่นเกมไม่ก็ดูการ์ตูนอะไรพวกเนี้ยคล้ายๆเครียดเป็นแบบ
เอ้ย เล่นเกม
เด็กยุคแบบเด็กเด็กยุคเก้าศูนย์นะติดการ์ตูนกันเยอะอะไร
อ่า รุ่นเดียวกันไม่อยาก
อ่ารุ่นเดียวกันจริงอ่ะดูอ่ะดูไม่ออกเลยนะนึกว่าเป็นรุ่นน้องนะเนี่ย
ใช่ จริงเหรอ จริงอันนี้จริงๆตอนแรกก็แบบเอ๊ะน่าจะรุ่นเดียวกันตอนแรกมองนะน่าจะไม่ก็รุ่นน้องเราสักนิดหนึ่งเออ
จริง I love this channel man let's go
<laughs> เล่นเกมเนี่ยเล่นเกมอะไรคะ
เออเล่นพวกเกมพวกใน พี เอส สี่ อะไรพวกเนี้ยครับผมพอดีผมเป็นคนแบบชอบดูบาสอะผมชอบเล่น
อ๋อ
เอ็น บี เอ อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแล้วเล่นเกมยิงปืนปะ
อ๋อก็เล่นก็เล่นได้ครับก็พวก พับจี อะไรนี่นับปะ
มีครับ
อ่านับนับ
นับ <laughs> อันนั้นก็ยิง
นับอันนั้นก็ยิงเหมือนกันเพราะมันมีปืน
ใช่มีปืนใช่
อ่า โอเคค่ะจะไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากนะคะสู้ๆนะ
อ่าขอบคุณมากครับผมอ้าวขอบคุณมากครับผมฝากด้วยนะครับผมทีม
ขอบคุณค่ะ
ซี ทู Let's go ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะพี่อันนี้คือเพิ่งมาถึงหรือเปล่าคะพี่
ครับครับผม
มาเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหม
เชียร์ทุกทีมครับ
ผมเชียร์ทุกทีมหนูอ่ะเป็น channel ช่องเกมใช่ปะแล้วคือหนูว่าอยากถามว่า
ครับผม
ปกติแล้วอ่ะพวกพี่อ่ะเล่นเกมกันปะ
เล่นครับ
เกมเกมแนวไหนคะพี่
วินนิ่งเพจตอนนี้ตอนนี้มีเพจในมือถือก็เล่นเพจในมือ
อ๋อ เป็นแบบแนวฟุตบอลแนวกีฬา
ใช่ใช่
พี่ก็เหมือนกันปะคะเล่นด้วยกัน
เหมือนกันครับผมก็วินนิ่งแล้วก็มีพวกเกมต่อสู้เกมมวย
แล้ว
Fight Night อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ แล้วเล่นพวกแบบว่า
อันนี้มันน่าจะเป็นเกมออนไลน์มั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเกมมือถือตอนนี้เล่นอยู่
อ่าใช่ เออพวกลินเนตพวกอะไรเงี้ยเคยเล่นปะ
เกมยิงปืน หนูเล่นเกมแนวยิงปืน
โอ๊ะ ผมเล่นเกมยิงปืนไม่ได้
Perfect World เคยเล่นไหม Free Fire อย่างเงี้ย
เออใช่พี่หนูเล่น
ผมผมผม
เออ
Free Fire
ผมเล่นเกมยิงปืนไม่ได้
Free Fire
ทำไมอ่ะ
เวียนหัว
อ๋อเวียนหัว เดี๋ยวเราไม่รบกวนพี่เขาแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
อ้าวถามแค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะแค่นี้พี่อยากคุยอะไรกับหนูเปล่า
คุยแค่นี้เหรอ เปล่า
เอ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่พีฮอตกันค่ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่พีฮอตวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ ครับผม ครับ
พักผ่อนเต็มที่
ครับผมก็
พร้อมมาก
ถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมนะครับก็วันนี้เราก็มีผู้คนมากหน้าหลายตามาเชียร์นะครับก็ดีใจนะครับที่ฮิปฮอปมันถึงวันนี้มันถึงจุดนี้สักทีนะครับแล้วมันก็ขอบคุณรายการดีๆนะครับที่ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับท่านที่เล็งเห็นแบบคุณค่าของฮิปฮอปนะครับวันนี้ก็มารวมตัวกันด้วยแบบว่าทุกคนรักฮิปฮอปจริงๆนะครับก็อยากให้วงการนี้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม
โอ้สุดยอดเลยค่ะ คือถ้าสมมติว่าหนูอ่ะอยากจะเริ่มต้นแรปเนี่ย เราควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อนอะสมมุติว่าเผื่อน้องๆทางบ้านอย่างเงี้ยน้องๆเด็กๆเนี่ย
ครับผม ก็เริ่มในส่วนตัวของผมก็จะเริ่มฟังเพลงก่อน
อ่า เริ่มจากฟัง
อ่าฟังเพลงฮิปฮอปแล้วเราก็แรปตามเพลงนั้นการขยับปากให้รู้ว่าเออเราเริ่มมีจังหวะในมี
อ่า
tempo ในตัวแล้วเราก็ได้ฝึกร้องเพลงคนอื่นไปเรื่อยครับแล้วก็ฟังเยอะๆก็จะช่วยคุณได้นี่คือสำคัญที่สุดเลยครับ
อืม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่จะสตาร์ทนะคะ คนที่แบบว่าอยากเริ่มเห็นพี่ๆเขาประสบความสำเร็จเงี้ย แล้วก็อยากอยากลองมาแบบอยู่ในรายการอย่างนี้บ้าง เออเผื่อไม่แน่นะน้องๆอาจจะแบบ
ครับครับรออยู่รออยู่
แล้วปกติเนี่ยพี่พีฮอตเล่นเกมไหมคะ
เออเล่นเล่นครับ
เล่นบ้างอย่างนี้แล้วกัน
เล่นเกมเกมอ่าใช่เล่นบ้าง
เป็นเกมแนวไหนเอ่ย
เออเป็นเกม พับจี
อ๋อ เป็นสายยิงปืน
ครับก็เล่นสนุกคลายเครียดครับ
อ๋อโอเคค่ะ งั้นหนูไม่รบกวนพี่ๆเขาแล้วขอบคุณมากนะคะถ้าใครที่แบบว่าอยากเข้ามาอยู่ในรายการแบบนี้นะ
ได้ครับขอบคุณครับ
หรือว่าอยากจะเริ่มนะคะ เขาเรียกว่าแรปหรือว่าร้องเพลงอ่าใช่ก็ลองฝึกตามที่พี่เขาบอกดูนะ
อ่าเริ่มแล้ว
ไม่แน่นะ เราอาจจะมาอยู่ในรายการนี้ก็ได้
แน่นอน
อืม
ชัวร์
สู้ๆขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเซอร์ป้าป้าสุดหล่อของเรานะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกเลยว่าคือแบบหนูชอบมากเลยสไตล์ทรงผมพี่
โอ้ขอบคุณครับ แล้วไม่ชอบผมบ้างเหรอครับ
เอ้ย แล้ววันนี้คือแบบเตรียมพร้อมมา ก็แบบว่าพักผ่อนมาแบบพอหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเมื่อคืนแอบเล่นเกมดึกหรือเปล่างี้
จริง ๆนอนนอนน้อยครับ แต่ก็นอนนะนะครับ
อ๋อ
ก็ ตื่นเต้นครับ นอนหลับหลับตื่นตื่นเพราะว่าโอ้โหรอบชิงแล้วตื่นเต้นแทนลูกทีม ตื่นเต้นแบบ
อุ้ยแต่เมื่อคืนหนูก็ตื่นเต้นนะหนูนอนตีสามตื่นหกโมงแล้วก็ต้องนอนต่อ
พอๆกันเลย
หนูไปขิงคนในช่องว่าหนูได้กระทบไหล่คนดังขออนุญาตนะคะพี่กระทบ
โอ้ขอบคุณครับ
เอ้ย แล้วปกติพี่เล่นเกมไหมคะ
เล่นเกมไหมบ้างครับ แต่ก็ไม่ไม่ใช่แบบเกมเมอร์ขนาดนั้น
อืมแล้วแบบชอบดูอีสปอร์ตป่ะแบบเวลาเขาแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย
e-sport ดูดูครับดูดูแต่ว่าไม่อาจจะไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้
เป็นแบบ
แต่ก็ดูบ้างครับ
อืมแต่ก็ดูบ้างนะคะ
ต้องครับ
พี่มีอ่าฝากฝากผลงานไว้ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็มีรายการ Show Me the Money นะครับที่เป็น พี ดี อยู่นะครับ แล้วก็ใกล้จะจบละรอบ final แล้ว แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเพลงของวงผมด้วย
โอ
ฝากวงผมด้วยนะครับ
้
เจ เอส อาร์ นะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะมีเพลงมาให้ฟังแน่นอนนะครับ กับค่ายมี Record นะครับยังไงก็ shout out to เจ
อันน่า
เอส อาร์ วงผมด้วยนะครับ เร็วๆนี้มีมีเพลงให้ฟังแน่นอน แล้วก็ part เดี่ยวของผมด้วย ก็รอติดตามกันที่ค่ายผมได้เลยมี Record กับ เจ เอส อาร์
ไปกดติดตามไว้ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเพลงเขามาปุ๊บเราจะได้เข้าไปฟังได้ทันทีนะทุกคน
ต้องครับ อ่าเดี๋ยวจะคุยเขาไม่รู้เรื่องนะครับติดตามไว้เลยนะครับกดกระดิ่งติ๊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 งเลยนะครับ
เออใช่ใช่ ขอบคุณมากค่ะพี่ไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้นะคะก็เป็นน้องเลิฟนะที่พี่พีฮอตบอกนะว่าน้องอายุ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดแล้ว แต่ตอนพี่พีฮอตบอก
แต่ตอนนั้นสิบขวบ
ตอนนั้นสิบขวบเราคือปกติอะเราเราเล่นเกมปะ
เล่นครับ
เกมไหน
Freefire ครับ
อันแน่รู้จักพี่ปะ
รู้จัก
โอ๊ยขออนุญาตกอดอุ้ย คือน้องแบบเก่งมาก คือเราอะเริ่มแรปตั้งแต่เมื่อไหร่จำได้ปะ
น่าจะตอนเก้าเก้าปีครับ
ตอนเก้าขวบ แล้วก็สิบขวบเนี่ยก็มาในรายการ ครับ หนึ่งปีเลยนะ แล้วคือหนึ่งปีเราแบบพัฒนาไวมากอะเราเรามีวิธีการฝึกฝนยังไงไหมแบบอยากจะบอกเพื่อนๆไหมว่าแบบเรามีเทคนิคการฝึกหรือว่าการเริ่มต้นยังไง
เพราะผมเวลาอยู่บนรถก็จะฟังแบบเพลงแรปหลาย ๆ แนวไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ลองเอาไปเขียนดูครับ
อืม เราอะแบ่งเวลายังไง เราทั้งเรียนใช่ปะเกมเราก็เล่น เพลงเราก็ทำ ใช่ไหม เออ เราแบ่งเวลายังไงอะ
ก็พอเรียนเสร็จครับ เราก็ต้องทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนเหลือเวลาว่างแล้วก็เล่นเกมแล้วแต่งแรปครับ
อ๋อเล่นไปด้วยแต่งแรปไปด้วย
ครับบางครั้งก็
เคยเคยแต่งแรปเกี่ยวกับเกมปะ
ก็น่าน่าจะเคยมาครับ แต่ผมน่าจะลืมไปแล้ว
อ๋อ น่าจะลืมไปแล้วนะคะ แล้วอนาคตเนี่ยเราเราจะมีแต่งให้กับ Free Fire บ้างปะแบบลองแต่งเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองดูครับ
อ่า ลองดูก็ลองไปติดตามผลงานน้องนะ แล้วก็น้องมี channel ไหมคะ
มีครับ YouTube Lovely Boy Official ครับผม
อันแน่ Lovely Boy Official นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามน้องนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะทุกคน
ระดับอาจารย์จะหลบจริตก็เหมือนนินจาแถมตีลังการะดับทาซานตะยิงจะปาระเบิดกระจุยเสียพวกที่มาชับอันธพาลทุกคนเรียกผมไอเด็กโปกในตำนาน
เอ้ยแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ channel เต็มข้อนะคะ
เย่
เย้
ครับ
ชื่ออะไรนะเรา
โจ้ครับผมโจ้เต็มข้อ
โจ โจเต็มข้อ ส่วนใหญ่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอ่า
ใช่ เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็แรปครับ
เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็แรปเต็มข้อ
ถ้าใครชอบเกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่าเล่นเกมฟุตบอลอะไรเงี้ยก็เข้ามาได้นะฮะ
อ่า
หรือใครไม่ชอบก็เข้ามาได้นะ
ใช่ เข้าไปกดติดตามไว้เพราะว่ามีทั้ง channel YouTube แล้วก็ Fanpage
ใช่แล้วครับผม
เออเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปแอบส่องมาแล้วว่าพี่โจเหรอ
นี่ <laughs>
<laughs> ไม่เท่าไหร่เลยพี่ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่โจมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอสักท่อน
เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้งฉันไม่โทษตัวเอง
ติดตามต่อได้ที่
ติดตามต่อที่ เอส สิบเก้า
แน่ๆไม่โทษตัวเองนะคะ
คาซินโยไม่โทษตัวเอง อ่า
โทษแต่คนอื่น
โทษตัวคนอื่นผมก็โทษอะไรครับเนี่ย
<laughs> ใช่
ปกติผมเล่นตลอดเกมตลอดเลยเดี๋ยวโหลด Freefire มาเล่น
เฮ้ย อ่าแล้วก็อาจจะมีเกมอื่นด้วยเออเดี๋ยวรอรอชมเลยค่ะ
โอเค ได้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  โอเคจัดไปฮะ จัสมิน
ของเรา channel เลยนะ
A R M M K S N นะ
อาร์ม เค เอส เอ็น
โอเคได้ครับ
อ่าฝากติดตามด้วยค่ะทุกคน
อ่าประมาณนี้ อ๋อไปดูด้วยฮะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
ไอ เอส ครับผมจาก Show Me the Money ทู ครับผม
อ่า เรามี channel ปะ
มีครับผมชื่อว่า ไอ เอส นะครับ I C E A C E นะครับผม บางคนหลายคนชอบเขียนว่า A G E มันจะไปเจอแมงมอสแทน
คือเราเข้ามาเชียร์ใช่ปะ
ครับผม ใช่ครับวันนี้เข้ามาเชียร์นะครับผม
เข้ามาเชียร์เพราะว่าเราก็อยู่ในรายการมาก่อนเนาะ
ถูกต้องครับผม
อันนี้คือจัดอยากถามเพราะว่าจัดเป็น channel เกี่ยวกับเกมเนาะ แล้วก็อยากถามว่า
อ๋อ
ปกติอะเราเล่นเกมปะ
ก็เล่นนะครับเล่นบ้างอะไรเงี้ยครับผม ส่วนมากก็จะเล่นเอ่อเป็น จี ที เอ ครับ
อ๋อ roleplay ปะ
อะไรนะฮะ
roleplay ปะหรือไม่
ไม่ครับเล่นแบบคลายเครียดเฉยๆอะไรเงี้ย
อ๋อออนไลน์ ก็ฝากติดตามผลงานของ
ครับ ไอ เอส นะครับ ก็สามารถติดตามได้ทั้งทาง YouTube นะครับ แล้วก็ IG นะครับ i underscore alright นะครับผม
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นแรปสดแล้วแบบว่าอย่างนี้เลยอะ
ครับผม บอกเลยว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนหลังจากรายการจบ รับรองว่าคุณจะได้เห็นของจริงจากผมนะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่อยากพูดมากแล้วพูดมากแล้วเหมือนโม้อีกแล้ว
จริงเปล่าเดี๋ยวต้องลองไปติดตามดูแล้วค่ะ
ครับผม บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็ลงมาพักนะคะ นั่งรอก่อนแล้วก็จัดอะเหลือบไปเห็นนี่เลยค่ะกองเชียร์ของน้องสไปซ์นะคะ คือเขามาเชียร์คือแบบมีป้ายฟงป้ายไฟด้วยโคตรน่ารักเลย เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดจัดแข่งโปรลีกอะทุกคนก็ขอป้ายไฟจัสมินบ้าง คือที่มาตรงนี้ใช่ปะจัดอะเห็นทรงผมแบบหนึ่งคือที่มันเป็นถักเปีย ถักเปียทั้งหัวจัดยิ่งคิดอยู่เลยว่าถ้าสมมุติจัดได้ทำอะจะดูดีเหมือนคนอื่นที่เขาทำหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ต้องลองทำดูแต่ว่าผมจัดน่าจะทำยากเพราะว่ามันผมทำสีไงมันจะเสีย ผมมันจะขาดเลย แล้วเจอจัดอีกทีคือ skinhead จ้า หรือว่าอยากดูแบบนั้น